ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ประจำปีงบประมาณ 2567 ผู้ขอรับการประเมิน นางสาวกัลยา อินทหอม ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ครุศาสตรบัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ลักษณะงานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม นำเทคโนโลยีมาเป็นส่วนช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ทบทวนความรู้ก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน เพื่อให้นักเรียนตรวจสอบพัฒนาการและความเข้าใจของตนเอง และเป็นส่วนหนึ่งในเครื่องมือการวัดและประเมินผล นักเรียนได้รับการแก้ปัญหาด้วยสื่อและนวัตกรรมที่เกิดจากการทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อช่วยแก้ปัญหาด้านการเรียนรู้ของนักเรียน โดยใช้แบบฝึกทักษะ เรื่องความสามารถในการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีการใช้กิจกรรมการเขียนคำศัพท์และทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ทำให้นักเรียนมีความรู้ ความจำ ความเข้าใจในคำศัพท์และสามารถทำแบบทดสอบหลังเรียนได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิม ดังจะเห็นได้จากการเปรียบเทียบผลการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนทั้งห้องที่เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ย คิดเป็นร้อยละ 60 และส่งเสริมเรื่องของความรับผิดชอบในการส่งภาระงาน และมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองในการทำงานในรายวิชาภาษาอังกฤษ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำสารสนเทศการเรียนรู้ของนักเรียน การวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% และช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ในการเรียนรู้ จนสามารถผ่านเกณฑ์ในการเรียนรู้ที่กำหนดได้ และได้ปฏิบัติงานหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ครูประจำวิชาในการพัฒนานักเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ส่งผลให้ผู้เรียนมีสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหา จากการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ประเด็นท้าทาย ความสามารถในการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากการศึกษาและวิเคราะห์คะแนนที่ได้จากผลการทดสอบก่อนเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ของนักเรียนชั้นประถมปีที่ 4 นั้นแสดงให้เห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของแต่ละคนไม่ถึง 50% สาเหตุเนื่องมาจากนักเรียนยังไม่มีความคุ้นเคยกับคำศัพท์ หรืออาจเคยพบเห็นหรือเคยท่องผ่านตามาบ้าง แต่นักเรียนไม่สามารถจดจำคำศัพท์เหล่านั้นได้ นักเรียนไม่มีประสบการณ์ในการจำ การเรียนรู้และการนำไปใช้เท่าใดนัก แต่หลังจากนักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับคำศัพท์ชุดดังกล่าวซ้ำกันหลายๆ ครั้งในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป นักเรียนมีความรู้ความจำ ความเข้าใจในคำศัพท์และสามารถทำแบบทดสอบหลังเรียนได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากเดิม ดังจะเห็นได้จากการเปรียบเทียบผลการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนของนักเรียนทั้ง 9 คน ที่เพิ่มขึ้น โดยเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 60 ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาอันมีค่าเพื่อการพัฒนาการจัดการศึกษาในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ